สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Rejoice Olay Natural White น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ เช้าวันใหม่ที่กุดว่าวันนี้จะรู้กันแล้วว่าใครจะเป็นหนึ่งเดียวที่จะถูกคุณก้องเลือก เรามาพบสาวงามคนแรกกันเลยครับน้องกี้คติยาใจคง
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
น่ารักจังเลยอ่ะฮะ
ฮะ
ไอผิวสวยด้วยเนี่ย
ผ่านไหมผ่านไหม
โอเค อุ้ยทำเป็นอันนี้ทำเองเหรอเนี่ย
น้องกี้ยังเรียนอยู่ปะ
เรียนอยู่ค่ะหนูเพิ่งจะขึ้นมห้า
เพิ่งขึ้นมห้า
ละอ่อนเลยอะไร
เอาเด็กไว้ก่อน
อะไรไงเลยเนี่ยนี่เขาเรียกว่าลายอะไรน้องกี้อย่างเงี้ย
ค่ะเป็นลายสบายที่เขาจะทำออกมาเป็นแบบนี้ค่ะสบายใส่ชุดพื้นเมืองอะค่ะ
อ๋อ
และช่วงนี้คือปิดเทอมอยู่เหรอครับ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วน้องกี้ทำอะไรบ้างชีวิตวัน
ๆก็ช่วยแม่ทำงานบ้านทำอะไรพวกนี้แหละค่ะทอผ้า ปั่นได้
โอ้นี่เขาทำหมดเลยนะ
อุ้ยจริงด้วยโอ้ปั่นได้เองด้วยเหรอ
มาที่สาวงามกุดว่าคนต่อมาน้องวิวจุธารัตน์กาลว่า
อุ้ยผมสวยจริงด้วย
ฮะ
ผมสวยเลยอ่ะ
อันนั้นคิ้ว
อะไรคิ้วอ่ะที่ผมนะผม
ผม
ผมยาวเออ
บ้า สวยจริงๆเมื่อวานที่ที่เจอก็คุณแม่ก็นั่งทอบ้างอย่างเงี้ย
อันดา
วันนี้น้องวิวนั่งเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่อะไรนี่
เขาเรียกว่าอิ้ว
อิ้วค่ะ
อิ้วฝ้าย
ใช่
ทำเป็นหรือเปล่ามาสองวันแล้วทำเป็นหรือเปล่า
มันจะยากยังไง
สอนให้เลยค่ะพี่ก้องรู้ไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าฝ้าย
บ้านหนูจะเรียกว่าหำค่ะ
หำฝ้าย ไหนดูหำฝ้ายหน่อยดิ
หมุนห้ามหมุนกลับค่ะ ใช่ค่ะอย่างเงี้ยามันกัดเข้าไป
ถ้ กัดเข้าไปแล้วก็
ดึงดึงดึงออกมา
น้องเอ้ยอายุยี่สิบเอ็ดเรียนเรียนอยู่ไหมอ่ะ
เรียนอยู่
เรียนนี่หมอ
เรียนอยู่ที่ไหนบางคนจบแล้ว
อ๋อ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 
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ราชภัฏกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อตรงนี้เอง
สาขาอะไรอ่ะ
ครุศาสตร์ค่ะ
รู้ศาสตร์อะไร
เป็นครู
ใช่ค่ะ
จบมาเป็นครูแล้วแล้วจะเป็นครูไหม
เป็นค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะแม่นะ
ขอให้โชคดี
รักกันรักกันโอ้น่ารักจังเลยครอบครัวเนี่ยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ
สาวงามคนที่สามน้องใหม่กนกพรเสียงล้ำ
เมื่อวานนะมาขอเอาน้องไปประกวดแม่ไม่ยอมเราอะเข้าใจว่านี่คือคุณแม่
ค่ะเป็นป้าเขาค่ะ
ไอ้คุณป้านี่คุณแม่ อ๋อแม่คุณป้าเลี้ยงหนูมาแต่เด็กเลยใช่ไหมตอนนี้ย้ายมาอยู่
แม่เขาทำงานเป็นแม่บ้านที่โรงเรียนค่ะนี่นะ
อ๋อ
ก็คือย้ายมาอยู่กับลูกแล้ว
บางครั้งเพื่อนๆอยู่โรงเรียนก็นินทา
ด่าว่าอีตัดเนี่ยมึงมามึงเห็นแล้วกูกวาดไปเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
ล้อใช่ไหมล้อใช่ไหม
เขาว่าแม่เขาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดที่โรงเรียนเขาก็บางทีเขาก็น้อยใจอายเพื่อน
ไม่ต้องหนูไม่ต้องอายเลย
ไม่ต้องอายว่าไม่เป็นไร
แม่
มีแม่ที่รักลูกขนาดนี้
ใช่ทำงานหนักเพื่อลูกนะ
ถ้าเราไม่ทำงานลูกก็จะไม่ได้เรียนหนังสือ จะบอกว่ารักคุณแม่มากเลยค่ะไม่อยากให้คุณแม่ทำงานหนักค่ะ
แล้วคนอื่นพูดอะไรไม่ต้องสนใจ แม่เราเป็นคนดีเลี้ยงเราจนเติบโตใหญ่ขนาดนี้ แล้วเราก็ได้ดีด้วย แล้วหนูก็น่ารักด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะพี่
เออ
มาที่สาวงามคนต่อมากับน้องป้อแป้นันทวันอัธนาค
สวัสดีครับ
เหมือนซินเดอเรลล่าเลย
คุณย่าใช่ไหมคุณย่าคุณย่ายังสาวมากเลยขออนุญาตนั่งคุยกับน้อง ครับ อันนี้ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าปั่นฝ้ายใส่หลอดเพื่อที่จะไปทอต่อไปอะค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เราเจอทอมาเนาะเจอทอมาเจออิ่วมานี่ปั่น
ปั่นนะแล้วตัวเองเกิดมาที่จังหวัดเนี่ยภาคภูมิใจอะไรในชุมชนที่ตัวเองเกิดไหม
ภาคภูมิใจนะคะก็คือเกิดมาได้ทำแบบนี้เป็นดำนาเกี่ยวข้าวหาหน่อไม้หาเห็ดก็คือพ่อแม่จะสอนทุกอย่างเลยค่ะก็จะได้ทำเป็นถ้าคนอื่นในเมืองอ่ะคุณดำนาสิเขาก็ต้องไปเรียนถ้าเขายังไม่เป็นใช่ไหมคะเราเนี่ยตั้งแต่เด็กอะค่ะอนุบาลเนี้ยพ่อแม่ก็สอนแล้วค่ะก็สอนทำนู่นนี่ขึ้นภูเขาไปยิงกระปอมอะไรกิ้งก่าอะไรอย่างนี้
กระปอมนะเออบอกก็
ดูนี่เดี๋ยวบ่ายนี้จะพาเขาไปทำภารกิจพิเศษ
โอเคจัดไปอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนนะอ่ะงั้นตอนเย็นเจอกันนะ
สาวงามคนที่ห้าน้องเมย์อารยาแสงใส
ทำอะไรครับ
ทำเสื้อเย็บมือค่ะ
เสื้อเย็บมือที่ทำได้ทุกบ้านเลยเนาะ
เออเมื่อวานเขาก็โชว์ปั่นโชว์ฝ้ายปั่นฝ้ายเราไงอ๋อเขาบอกว่าน้องเคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก
ๆค่ะ
อยากเป็น
ดาราค่ะ
ทำไมอ่ะ
อยากเป็นดารา
ทำไมอ่ะ
อยากจะสวยอยากจะเก่งมีความสามารถหลากหลายเหมือนพี่พิมไง
นี่ตัวลอย
ความสามารถนี่มันฝึกกันได้เนาะ
นี่แล้วก็อย่าลืมใช้ตัวช่วยนะคืนนี้จะได้มั่นใจ
จะได้แบบ brink
นะอย่าลืมนะเต็มที่
และสาวงามคนสุดท้ายน้องแพทพิทยาพรพันธุพงศ์
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนกว่าจะได้มาขนาดนี้กว่าจะได้สุขสบายแต่มีบ้านอย่างนี้ลำบากอะไรมาก่อนหน้าเนี่ยจ้ะแม่ทำอะไรมาเมื่อก่อน
เทศ
ทำกรุงเทพ
ทำกรุงเทพแล้วก็อาชีพรับจ้าง
อาชีพรับจ้าง
โอ้ยตอนนั้นหนูไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วหนูยังไง
ตั้งแต่เล็กจนโตอยู่กับยายกับตาตลอด
ก็เพิ่งได้กลับมาเจอกัน
คิดคิดถึงไหม
คิดถึงไหมแล้วคิดถึงเวลาคิดถึงได้นานเจอทีนี้บอกรักกันยังไง
ก็ไม่เคยบอกรักค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับท่านไหมที่ทำให้เราแบบมีได้ถึงทุกวันนี้
กะให้ก็จะบอกว่าตั้งแต่น้อยจนเติบแต่ก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ที่เฮ็ดงานนะ เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงแพทกับน้องเพื่อเติบจนทุกวันนี้
เฮอแพทนี่ตั้งเจอเอส ตั้งเจอ สู้ ในเมื่อเป็นตัวแทนของชุมชนและไปสู้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้น้องแพทเต็มที่นะคะ
ได้รู้จักสาวงามทั้ง หก คนแล้ว เรามาทำกิจกรรมสะสมคะแนนสะท้อนวิถีชีวิตณที่แห่งนี้อ่างเก็บน้ำวังมน
กลับเข้ามาสู่รายการ Miss Country Girl Thailand ครับ วันนี้เกมของเรานะครับพี่อิมครับ คือชื่อว่าเกมจับกบน้อยใส่ข้อง
เออยังไงอ่ะ
คือเป็นเกมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตแล้วก็อาชีพของคนที่กุดว่า เขาอยู่กับกบใช่ไหม
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยพร้อมไหมพร้อมค่ะชาวบ้านพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว
สามนาที เริ่ม
เริ่มต้นแล้วครับสำหรับกิจกรรมการจับกบกิจกรรมสะท้อนวิถีชีวิตของชุมชน แม่มาถึงก็กระโดดลุยโคลนกันแบบไม่กลัวเลอะกันเลยล่ะครับ มีเวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นใครจะจับกบได้มากที่สุดล่ะครับเนี่ย น้องๆแต่ละคนก็ดูคุ้นเคยกับเจ้ากบนี่แหละครับ ปกติการหากบของชาวบ้านไม่ต้องแข่งกับเวลาขนาดนี้การจับกบของน้องๆจึงทุลักทุเลกันเลยทีเดียว แต่ใครจะจับกบได้มากที่สุดเพื่อเก็บคะแนนสะสมในกิจกรรมนี้ก็ต้องไปลุ้นกันล่ะครับ
เก้า แปด ติดไหม หมดเวลา เป็นไงสภาพแต่ละคน
มอมแมมเลยสุดยอดเลยกระโดดเข้าไปปึ้งแต่ กิจกรรมนี้ได้คนชนะแล้วนะคะ
มีด้วยกันสองคนด้วย
ถูกต้อง
จับไปได้ถึงสิบเอ็ดตัว
ว้าว
คนแรกที่ชนะในเกมนี้ได้แก่ น้อง
น้อง
น้องเมย์ครับ
เย้ เข้ารอบคนที่สองได้แก่
น้อง น้องแพทครับ
เย้
มาก
สุดยอดจริง โอเคไปอาบน้ำกลับบ้านได้เลย
และก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการคัดเลือกสาวงามให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวแต่ก่อนจะขึ้นเวทีน้องๆก็ได้รับการดูแลเรื่องหน้าและผมจากผู้เชี่ยวชาญกันก่อนล่ะครับ
ได้ไหมใครเป็นใครเนี่ย
โอ้สวยๆงั้นเลยสวยๆงั้นเลยเนี่ย เออ
แต่
หน้าเปลี่ยนเลยนะ โอเควันนี้ทุกคนพร้อมนะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะดีมากเลยสวย
ไปเราไปเตรียมพร้อมด้านนู้นดีกว่า
บ๊ายบาย
และนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องๆทั้งหกคนที่จะขึ้นเวทีในวันนี้ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าหลังจากได้รับการดูแลแล้วน้องๆจะดูเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ซึ่งทำให้น้องๆแต่ละคนมั่นใจมากขึ้นในการขึ้นเวทีแล้วล่ะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ สวัสดีโอ้
โห
วันนี้ จะคัดเหลือเพียง
หนึ่งคนเท่านั้นครับ
ใช่แล้วของกาฬสินธุ์นั่นเอง
เป็นตัวแทนของกุดว่ากาฬสินธุ์
เชิญพบกับทั้งหกท่านกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงนี้เลยค่ะแสดงความสามารถพิเศษของน้องๆทั้งหกท่านนะคะ
ใช่ครับเป็นการแสดงความความสามารถพิเศษทางด้านวัฒนธรรมคนแรกครับเชิญพบกับน้อง ป้อแป้
ขอโทษกำลังเจอพ่อแม่ในเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะจ้า
อ่ะถ้างั้นคนที่สองต่อไปพบกับน้องกี้ คือเรียบร้อยแล้วหวานแบบหวาน ช่วยแบ่งให้เขาหน่อยดิ
อ่ะคนที่สามคือ
น้องแพทครับ
อ่า น้องแพทค่ะ
พี่หมอกองขา ขอคะแนนแพทหน่อย ค่ะกะขอกำลังแรงเซ่แรงเจอเธอสาวผู้ไทยนามนคนหน้าใสใจเกินร้อยปอดออยซอยคือจังอ้อยกลางก่อผู้นี้อีเธอนึงนะเด้อ
คนต่อไปเป็นน้อง
น้อง
จัดไป
น้องเมย์ครับ
ครับผม
น้องใหม่ครับ
หนูดีใจมากเลยค่ะ หนูก็ปลื้มมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
คนสุดท้ายใจชมกับน้องวิวค่ะ
โฮมโฮห้องเชิญขวัญวันสี ข้าวปันใหญ่พร้อมไข่ต้มมีกว่าหายกว่านี้ดีกว่าเฮาเก่าควันเอ้ย กะซอยเป็นกำลังแรงเจอเฮอวิวเนเด้อจ้ามื้อนี้กะเอสเต็มที่ละจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
อ่า น้องวิวขอบคุณค่ะ
น้องวิวขอบคุณครับ และตอนนี้ก็ครบ
ครบหกคนแล้วขอบคุณครับผม
เชิญครับ
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราพักอีกสักครู่เดียวช่วงหน้าเขาจะมีชุดประจำทีมอีกสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่เดียวครับ
ลุ้นรางวัลกับ Miss Country Girl Thailand มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ พี แอนด์ จี ที่ร่วมรายการครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป เขียนหมายเลข Miss Country Girl ที่คุณชื่นชอบลงบนใบเสร็จ พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้เท่านั้น